ว่าเอเพื่อนสมัยเรียนบางคนที่ไม่ให้กูลอกการบ้านนะนะคะพอใหญ่ขึ้นมาถึงทักมายืมตังเราอ๋อกูไม่ยืมค่ะ แกแคนสิบปีก็ยังไม่ใส่เผื่อกูบอกแล้วต้องมีจักวันเละวันนั้นกูถูกครูทุบ เบื่อขาไม่ให้กูลอกการบ้านนะถึงตามใจมึงเลยมึงปั่นปื้อโรงงบโรงไห้กูไม่ให้ยืมค่ะ แต่เด็กหัวเจ้าครูไว้ตรงการบ้านหัวเจ้าว่ายืมชามุดโลคิดตีไม่ให้ไม่ให้ครูทุบกูกูต้องโรงงบโรงไห้ แกเขียนว่างว่าง เพื่อ รู้ทึกเร็วอันเล็กขี้เหนียวการบ้าน แม่และเพื่อนโลคิดเดียวต่ำจากสมุดกลับเพื่อ <laughs> รู้ทึกแกทีเนียนะ ตึงตักมายืมตังกูที่ปีที่ปีไม่เคยตัก อืมเพื่อ ตักมาตากูไม่อ่านแจ๊ วันไหนกูอ่านกูไม่ตอบ ถึงกูตอบเร็วกูไม่ให้ยืม ตอนกูค้อนกูโอนวนปื้อนะตัวเองนะให้เราโลกการบ้านที่นะต่อเดี๋ยวทำไม่ได้ท่องครูที่เน่ไม่ให้ฉันไม่ให้เธอโลกถ้าเธอโลกของฉันเธอก็ได้ท่องเธอได้คะแนนเต่าฉันอืมเพื่ออันตาวันนั้นมึงให้กูโลกคะแนนเต่ามึง วันนี้กูให้มึงยืมแล้วละตังแต่นี่กูไม่ให้ค่ะ <laughs> เปลี่ยนเมื่อน่ะนะกูนะ